เรามา unbox ตัว GoPro ครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่
ยี่สิบเก้าเดือนสี่
วันเสาร์ที่ยี่สิบเก้าเดือนสี่นะครับ GoPro ตัวนี้จะไปอยู่ในเรือยอชต์ gimbal gimbal ของมันชื่ออะไรนะกามา
Karma Grip ครับ
Karma Grip นะครับ ก็ต้องดึง
ก็ ใช่สมมติ
มีตัวหนึ่งตัวนี้แต่น่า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 เป็นห่วง ต้องเก็บไว้ดีเดี๋ยวหาย
ใช่ครับผมเนี่ยครับมันจะเป็นแบบนี้ มันจะแน่นนิดนึงนะไม่ต้องไม่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุด
แน่นแน่น
เนี่ยครับมันจะค่อนข้างหนืดนิดนึงอ่ามันจะเป็น
แล้วก็เสียบพี่เสียบไง
เสียบอย่างนี้ครับเสียบเข้าไปดึงดึงดึงออกมาให้มันอย่างเงี้ยครับให้มันยาวๆอย่างงี้
อ๋อต้องดึงอย่างนี้หน่อยอ่า
ใช่ดันออกมาแล้วก็ใส่เข้าไป
ครับ
อ่า แล้วก็ปิดได้ตามปกติ
อ่ะถือให้พี่หน่อย
พี่ลองดู
อ่ะพี่จะลองดูนะครับถือผมจะลองนะฮะกดฟึบโอเคเสร็จแล้ว
อ่า มันก็ดึงออกมาตรงๆอ่าแค่นั้นเองครับ
โอเคแล้วก็พี่ใส่เข้าไป
ใช่เหมือนเดิมครับอ่า
ใส่ตรงๆ เฮ้ยง่ายไม่มีอะไร
แค่ไม่ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรครับสอดโอเคแล้วไง
โอเค
ก็จะใส่ปั๊บดึงออกครับ
ติดเองซะงั้นไม่เป็นไรปิดไปก่อน
เสียบเข้าไปกิมบอลก็จะมีนี้ให้ด้วยนะฮะเนี่ย
กระเป๋า
มีกระเป๋าให้
นี่ครับดันเข้าไป จน พยายามดูให้ตรงพอร์ตเขามันตรงกันนะครับ
อืม
นะครับ ดันเข้าไปจนจนมั่นใจว่าเขาชิดแล้ว
โอเค
แล้วก็ปิดตัวนี้
ปึ๊บโอเค
แค่นี้แล้วก็เปิดตัวนี้ได้
โอเค ใช้เลยครับเปิดปั๊บแค่นี้
กดค้างไว้ตัวกล้องมันจะเปิดเองอัตโนมัติ เนี่ยครับ
อ๋อ
พอตัวนี้พอตัว gimbal พอตัว gimbal เปิดกล้องเขาจะเปิดเอง เราสามารถหันอย่างนี้ได้เลยแล้วแต่หันมุมเขาได้เลย ขึ้นลงอะไรเงี้ยครับ
อันนี้เราเป็นคนหันเอง
ใช่ก็คือเราสามารถอย่างเงี้ยครับผมจะได้มุมเนี้ยผมก็หันไป ผมจะได้มุมลงผมก็หันลง
อ่ะถ้าอย่างเงี้ย
ใช่มันก็จะ
แล้วมันไม่ค้างอ่ะ
มันไม่ค้างอ่ะเนี่ยครับอย่างเงี้ยจะค้าง
อ่าโอเค
เนี่ยถ้าลงสุดขึ้นสุดอะค้างแน่นอน
อ่า
อ่าแล้วก็กลับมา แล้วก็ซ้ายขวาอ่าเนี่ยครับอ่าหมุนซ้ายขวามันจะ
หมุน
ไปอย่างงี้เองมันจะไปตามองศาของมือเรา
อ๋อโอเค อ่าแล้วมีอะไรที่ต้องรู้อีกโหมด
ก็ โหมดก็คือโหมดก็เป็นสลับโหมดถ่ายรูปอะครับอันนี้เป็นถ่าย
ครับ
วิดีโอ
อ่า
ถ่ายภาพนิ่ง
photo แล้วพี่กดตรงไหน
เนี่ยครับ
อ๋อแล้วก็กดปุ่มแดง
ก็คือ เนี่ยใช่
แล้วตรงกลางนี้อะไร
ปุ่มกลางไม่มีครับเป็นเอาไว้กั้นเฉยๆให้รู้ว่ามันเป็นอ่าสมมติผมถ่ายรูปนะ
อ่าสมมติถ่ายรูปอ่ะเปลี่ยนโหมดถ่ายรูป วิดีโอ
ผมกด
อ่ะถ่ายรูปแชะโอเค
ตึบ
โอเค
แค่นี้ครับ
โอเคแล้วเนี่ย
ก็เป็นเหมือน highlight track นะครับ เอาไว้สำหรับโหมดวิดีโอ
อันนี้คือ highlight track
ใช่
ปกติเขาใช้กันบ่อยไหม
จริงๆผมว่าจริงๆก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่
อ่าแล้วเนี่ย
ก็เป็นเหมือนที่ล็อกโหมดอะครับ เหมือนเป็น
อ่าลองดิ
เนี่ยครับ มันเขาจะปกติเวลาเราขยับมือจะเห็นว่าตัว gimbal เขาจะขยับตามองศามือเราแต่สมมุติถ้าเกิดเราอยากให้เขาแบบเราก็อยากขยับมือ
อ่า
แต่ว่าอยากให้ตัวกล้องอ่ะมันอยู่เหมือนเดิม กดไว้ จะเห็นว่า gimbal มันจะไม่ขยับเยอะ
อ๋อแต่เราต้องกดค้างไว้
ต้องกดค้างไว้ครับ
อ๋อ
เนี่ยครับ เนี่ยต้องกดค้างไว้เลย จะเห็นว่า gimbal มันจะขยับไม่เยอะ มันเหมือนมันจะล็อกมุมไว้
โอเค
ประมาณนี้ แล้วก็ปล่อย หลักๆก็จะมีแค่นี้ครับ มีไม่เยอะเท่าไหร่
โอเคโอเคไม่เยอะ
ใช้งานง่าย
อ่านี่ถ้าเอาใส่นี่
โอเค
อ่ะปิดก่อน
ไม่ต้องปิดครับ เปิดได้ อ่า เราก็
ตั้งได้เหรอ
จริงๆถามว่าตั้งได้ไหม ตั้งไม่ได้ครับ อันนี้
เฮ้ยใส่ไว้ในหัวงี้เลยนะ
ก็ อ่า จริงๆ แต่ว่าจริงมันไม่ จริงๆ ผมหมายถึงว่า ผมจะทำให้ดูว่ามันสามารถไปประยุกต์ใช้กับ
อ๋อ
เมาส์อันอื่นได้
อันนี้เขาเรียกคือเมาส์ของ GoPro
เป็นเมาส์ของ GoPro เอง ใช่ ประมาณนั้น แล้วก็ใส่เข้าไป น่าจะไม่ตรงหรอกตรงประวัติโอเค ตรง แล้วก็ขัน
อืม แล้วพวกเนี้ย
คือตัวนั้นจะใช้เวลาเราจะ อ่า ต้องใช้คู่กับเฟรมครับตัวนั้น แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้กับ Karma กับตัว gimbal ก็ไม่ต้อง
คู่กับเฟรมคือไอเนี้ยอ่ะทีเนี้ยเดี๋ยวพี่จะใช้ไอเนี้ยเสียบกับไอนี่
ตัวไหนครับ
ไอหัวเนี้ย พี่สนใจตัวนี้มากไอหัวเนี้ย
อ๋อโอเค
โอเค
คือ
โอเคเรียบร้อยอ่ะ
ผมปิดก่อน
อันนี้ออกครับก็ gimbal ง่ายๆไอ้ Karma Grip ก็แค่นี้ประมาณนี้
ปิดตัวนี้เขา
ตัวเขาเรียกอะไรหัวเนี้ย หัวนี้เขาเรียกอะไร
เทส head strap ครับ เป็น ที่เป็นที่คาดหัว
head strap โอเค ที่คาดหัวนะครับใส่
ที่คาดศีรษะ ก็คือใส่แค่เข้าไปตรงๆแค่นั้นแหละครับ
อืม
ดันเข้าไปจนเขาแน่นสุด ปิดปุ๊บ งับมาด้านหลังก่อน แล้วก็กดลงไปด้านหน้า แล้วก็ตัวนี้มันจะใส่เป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็เอาตรงเนี้ยครับ ตูดตัวเนี้ยมาใส่เข้าที่ตัวนี้
อืม
แล้วก็เอาน็อตที่เป็นแบบเนี้ย
อืม
ซึ่งมันจะมีแถมให้อยู่แล้ว
ครับ
ขันเข้าไปจนแน่น แล้วเราก็ปรับองศาก่อนว่าอยากได้องศาแบบไหน แล้วเราค่อยปรับให้มันแน่นขึ้น
อ่าใส่หัวอ่าใส่หัว
อ่า เดี๋ยวพี่ลองดู
ตรงนี้พี่หน่อย
ได้ครับผม อ่า ผมปรับแน่นแหละ
อ่ะทีนี้พี่ก็ใส่
เดี๋ยวตรงนี้มันปรับนิดนึงครับโทษนะครับ
โอ้โห
โอเคอย่างเงี้ยประมาณนี้
แล้วพี่กดยังไง
ก็จริงๆก็เหมือนเดิม ก็คือถ้าพี่จะกดพี่ก็ข้างๆกดค้างไว้
นั่งข้าง
จริงๆเปิดเครื่องไว้ก่อนก็ได้แล้วค่อยถ่าย
เนี่ย
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะ ผมกดไม่ติดเองโทษทีอ่าอย่างเงี้ย
โอเคเมื่อกี้เมื่อกี้คือ พี่ต้องกดพี่ต้องกดด้านหน้าแล้วใช่ไหม
ใช่คราวนี้พี่กดด้านหน้าอ่าอันนี้วิดีโออยู่แล้วพี่ก็กดถ่ายได้เลย
พี่ก็ต้องเปลี่ยนโหมดให้เป็นวิดีโอ วิดีโอแล้ว
โดยปกติแล้วเขาจะขึ้น
พี่ก็
default เขาจะขึ้นมาเป็นวิดีโอครับอย่างแรก
โอเคอ่ะก็ กดตรงนี้
กด ใช่ อ่าพี่ก็กดเดินถ่ายได้เลย
ทดสอบครับก็จะเดินทางในร้าน ก็ง่ายดีนะ
ไม่ยากครับ
มันเป็นอะไรที่แบบ ให้ความรู้สึกดีสบายๆถ่ายไปเลย
ใช่ครับ
เก็บมุมกล้องไปเลยมี stabilizer ในตัว โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูซิได้ไหม หยุดหยุดไงหยุด
หยุดกดเหมือนเดิมครับ
หนึ่งทีโอเค
อ่าประมาณนั้น
อ่ะที่พี่พรีวิว
อ่ะดู อ่าเราก็
พี่น้องหมุนแค่อ่ะหมุนเลื่อน
เราต้อง อ่า เรา อ่า เลื่อน
อ๋อเลื่อนไปเลย
ใช่
พรีวิวคือตัวนี้
มันจะอยู่อันนี้ใช่ครับผม
ก็สั่นนิดหน่อยแต่ก็โอเค
มันดูยังไม่มึนเท่าไหร่ มันมีเป็น stabilizer ในตัวอยู่แล้ว
โอเคไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดโอเคดีมากอ่ะ
แต่ว่ามันจะ
เยี่ยมเลยฮะ